ไว้ให้ เป็นการทบทวนกฎหมายให้ท่านอีกครั้งหนึ่ง บ่อยครั้งที่เราพบว่าใน สถานีตำรวจที่อยู่ไกลๆออกไป หรือแม้กระทั่งบางอัยการบางท่านที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับกฎหมายใหม่ๆที่ออกมาเนี่ย ท่านอาจจะยังไม่เคยอ่านกฎหมายฉบับนี้ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นท่านก็จะไปใช้ ประมวลกฎหมายอาญาธรรมดาซะมาก เราก็เลยพยายามดึงให้เห็นว่า ถ้าเป็นกรณีที่เกิดมีการซื้อขายจำหน่ายพามาจากนะครับ หรือไม่มีการเพื่อประโยชน์อันมิควรได้ของตนเองหรือผู้อื่นหรือไม่ และเป็นการกระทำความผิดที่ไปผิดกฎหมายอาญาหรือผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี หรือกฎหมายคุ้ม กฎหมายสวัสดิภาพเด็กหรือไม่ ถ้าใช่ปั๊บแล้วท่านติ๊กติ๊กไปเนี่ย ข้อความบรรทัดนี้ก็จะบอกว่าครับว่าถ้าท่านติ๊กมากเกินเกินกว่าสองเนี่ยท่านพึงสังเกตได้แล้วนะฮะว่านี่เป็นคดีนโยบายเป็นคดีเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการดูแลคดีนี้ให้เป็นพิเศษ แล้วก็จะมีช่องเป็นสีๆให้เลือกว่าบัดนี้เนี่ยท่านคิดในครั้งแรกเลยว่ามันเป็นคดีค้ามนุษย์ในความเห็นของท่านหรือไม่ ช่องแรกบอกว่าเป็นองค์ประกอบแล้วท่านเห็นว่าเป็นคดีค้ามนุษย์ อันที่สองบอกว่ายังไม่ครบองค์ประกอบแต่เชื่อว่าเป็นนะครับ อันที่สามเป็น อันที่สองบอกว่ายังไม่ครบองค์ประกอบแต่ขอดูไปก่อน อันที่สามบอกว่ายังไม่ครบองค์ประกอบแต่ว่าเชื่อว่าเป็น อันที่สี่คือ เอ่อไม่เป็นไม่เป็นแน่ๆแต่เป็นความผิดในฐานอื่น แล้วก็ยินดีที่จะกรอกให้ต่อไป หรือว่าเห็นว่านี่มันไม่ใช่คดีที่จะ ไม่เป็นความผิดด้วยซ้ำไปอย่าว่าแต่ค้ามนุษย์เลยความผิดทั่วๆไปก็ไม่เป็นอย่างนี้เป็นต้นก็การติ๊กตรงนี้มันทำให้เกิดสถิติครับ นั่นคือสถิติชุดที่สองที่ผมกราบเรียนเมื่อสักครู่บอกว่า ถ้าอยากจะรู้ว่า พอเข้าไปแล้วเนี่ยหน้า B ซึ่งเป็นกรอบโดยตำรวจเนี่ยเขาเห็นว่าคดีที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นคดีค้ามนุษย์อยู่กี่คดีแปลว่าไปติ๊กในหน้าในช่องนี้กับช่องนี้รวมแล้วเนี่ยกี่กี่ครั้ง แล้วพอไปดูในหน้า C ลองไปหน้า C นะครับ หน้า C ก็จะถามเหมือนกันเปียบเลยนะครับเป็นการทบทวน ว่ากฎหมายเดียวกันเนี่ยตำรวจกับอัยการในคดีเดียวกันเห็นเหมือนกันหรือไม่ตำรวจเห็นแล้วว่าเนี่ยเป็นคดีค้ามนุษย์ แต่พอมาถึงอัยการอัยการอาจจะติ๊กบอกว่าดูแล้วไม่ครบองค์ประกอบ คิดว่ายังไม่ใช่ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็จะทำสถิติให้ดูว่า เห็นไหมครับว่ากฎหมายฉบับเดียวปี สี่สิบ เนี่ย นักสังคมเนี่ยอาจจะเห็นว่าเนี่ยเป็นคดีค้ามนุษย์หลักแต่เป็นด้วยความรู้สึกนักสังคมไม่ใช่นักกฎหมายเพราะนั้นก็จะส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่า อาจจะมีคดีก้อนประมาณขนาดนี้ปริมาณขนาดนี้บอกว่าเป็นคดีค้ามนุษย์พอไปถึงตำรวจตำรวจบอกว่าคิดตามทางกฎหมายแล้วมันเหลือแค่นี้นะมัน จำเป็นต้องเป็นแค่นี้พอไปถึงอัยการอัยการแคบลงไปอีกหรือบางทีอัยการบอกว่าไม่ใช่คดีนี้ต้องเป็นคดีค้ามนุษย์สิอาจจะกว้างกว่าที่ตำรวจเห็นก็ได้อย่างนั้นมันเป็นตัวที่โชว์ให้เห็นครับว่าแล้วประเทศไทยเราในการดำเนินคดีค้ามนุษย์นั้นเนี่ยฝ่ายต่างๆในภาพรวมแล้วเนี่ย เห็นต่างกันยังไง สถิติประเภทที่สามอาจจะแสดงเรื่องเพศ นะฮะของเหยื่อเพศของผู้ต้องหา สถิติที่สี่แสดงในเรื่องอายุของทั้งเหยื่อและผู้ต้องหาและแยกเป็นรายปีไปด้วยนะครับ สถิติประเภทที่ห้าเป็นเรื่องเชื้อชาติ ของคนที่เป็นเหยื่อและเป็นผู้ต้องหา สถิติประเภทที่เจ็ดเป็นเรื่องของสัญชาติ สถิติประเภทที่แปดเป็นเรื่องของ ความสามารถในการสื่อสารเราพบอย่างนี้ครับว่า วันนี้เหยื่อที่อยู่ในประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถในการสื่อสารภาษาไทย เขาอาจจะเป็นคนในพื้นที่สูงเขาอาจจะเป็นคนชาวเลเขาอาจจะเป็นอะไรก็สุดแท้แต่แต่ว่าเราต้องการจะชี้ให้เห็นครับว่าถ้าหากกระบวนการที่ทำต้องปรับปรุง ในเรื่องของการจัดล่าม ควรเตรียมยังไงในเรื่องคดีการค้ามนุษย์มันจะโชว์ให้เห็นสถิติว่าภาษาที่เขาใช้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นภาษาชนิดไหนนะครับ สถิติประเภทถัดไปก็อาจจะเป็นเรื่องว่ามีการใช้เอกสารเท็จหรือไม่ จะเป็นเอกสารประจำตัวเท็จ หรือจะเป็นเอกสารการเดินทางเท็จของพวกนี้เนี่ยเรามักจะไปพบครับท่านผู้เกียรติคงทราบอยู่แล้วเป็นข้อมูลที่ไม่ใหม่ว่า ในเครือข่ายการค้ามนุษย์ลงว่าคนได้ลังทำผิดด้านการด้านการค้ามนุษย์ก็มักจะทำความผิดอันอื่นๆที่เป็นองค์กรอาชญากรรมไปด้วย ปลอมแบงค์ ทำ พาสปอร์ตปลอม ปลอมวีซ่า ค้ายาเสพติด ฐานวงเงินเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมจะไม่ไล่สถิติทุกประเภทให้ท่านฟังนะครับแต่ว่าเอาเป็นโชว์เป็นตัวอย่างอย่างนี้ไปนะครับต่อไปเนี่ยก็จะเล่าให้ท่านต่อครับว่า เมื่อกี้เพื่อจะทำให้การกรอกนี่มันสั้นคือแบ่งหน้าที่กันกรอกตามแต่แต่ละนักคือนักสังคมสงเคราะห์ก็กรอกหน้า A นะฮะ ตำรวจกรอกหน้า B อัยการกรอกหน้า C ศาลกรอกหน้า D dog แล้วก็ คนที่กรอกหน้า A นั่นแหละ ที่เป็นนักสังคมซึ่งเป็นคนดูแลเหยื่ออยู่นะตามไปกรอกที่หน้า E ว่าเหยื่อส่งกลับหรือยังคดีสิ้นสุดแล้วหรือไม่ แล้วก็ปลอดภัยดีหรือเปล่าอันนั้นเป็นภาพรวมๆนะครับ โดยที่ความยากของมันในการออกแบบคือเรื่องการทำ drop down นี่แหละครับว่าแล้วเราจะ drop down ให้มันยังไงมันถึงจะครบ มันก็อาจจะไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเครื่องมือนี้ถูกนำมาเสนอแล้วเอาไปใช้ ท่านก็อาจจะสามารถที่จะบอกว่าเอ๊ะ drop down ที่ให้มาเนี่ยมัน มันยังขาดนี่นะอยากจะเติมเข้าไปหน่อยอันนี้เป็นสิ่งที่ข้อสังเกตที่สามารถตามเข้ามาได้ ผมขอไปที่หน้าหน้า A อีกครั้งหนึ่งครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยต่างคนต่างกรอกแล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นคดีเดียวกันเพราะเวลาที่ตามเข้าไปดูเนี่ยนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับ ว่าตรงนี้จะมีเรื่องของหมายเลขฐานข้อมูลการค้ามนุษย์เลขที่จริงๆก็คือฐาน backbone ผมเรียกมันว่า backbone ถ้าท่านนึกภาพของกระดูกสันหลังมนุษย์เนี่ยนะมันไล่เป็นข้อๆปวิอาญามันก็ไล่แบบนั้น มันจะไม่ค่อยแหกด่านออกไปเท่าไหร่ ขอรู้แค่ว่าไม่ใช่หมายเลขคดีนะครับหมายเลขคดีเนื่องจากนี้หมายเลขของเอกสารราชการในแต่ละหน่วยงานก็ต่างคนต่างใช้ หมายเลข ที่นักสังคมสงเคราะห์ใช้ที่บ้านกิจการก็ก็เรียกไปเลขแบบหนึ่ง พอคดีนั้นไปแจ้งความแล้วก็ได้หมายเลข ลงประจำวัน แล้วก็จะกลายเป็นหมายเลขรายงานการสอบสวนของตำรวจ ก็อีกเลขหนึ่งพอไปถึง ก็ออกอีกเลขหนึ่ง ไป สามได้หมายเลขคดีอีกเลขหนึ่ง คดีดำหมายเลขหนึ่งคดีแดงอีกหมายเลขหนึ่งถามว่าตายแล้วจำกันไม่หวัดไม่ไหวทำไงเสียเวลามาใส่อยู่ในนี้เราก็เลยใช้วิธีว่าเราสร้าง ชุดตัวเลขด้วยการที่ เครื่องมันเป็นคนกำหนดให้เองตามลำดับที่ท่านเข้ามาติดต่อกับเครื่อง สมมุติว่ามีการกรอกซึ่งการกรอกนั้นเนี่ยมักจะกรอกโดยหน้า A ก่อนแต่ไม่ได้แปลว่าบังคับนะครับบางครั้งมันอาจจะไม่ได้กรอกจากหน้า A ก่อน เพราะว่ากลายเป็นเรื่องว่าตำรวจไปจับผู้ต้องหาได้แต่แต่ผู้เสียหายเนี่ย หลบหนีไป ตกใจเลยหนีไปหมดแล้ว คนกรอกก็อาจจะต้องกลายเป็นหน้า B เริ่มกรอกก่อนตำรวจก็กรอกไป ทันทีที่กรอกเข้ามาว่าเป็นการลงคดีใหม่ปั๊บเนี่ยพอ